ตลาดทำนบนะคะ นี่ เดินมาก็มาเจอร้านน้ำนี้ก่อนเลย <laughs> แล้วก็จะมีอ่าร้านไส้กรอกนะคะ ร้านไก่ย่าง <laughs> นี่ <laughs> ยาคูนะจ๊ะยาคูนะคะ เดินมาก็เจอเลยนะจ๊ะยาคูแล้วก็มีอ่าแซนด์วิชด้วยโอ้โห
รับคนละครึ่งนะคะ
ไม่มีคนละครึ่งเลยทำไงดีอ่ะ
มีมี
<laughs> มาทางนี้ไม่มี <laughs> ไม่มีคนละครึ่งกับเขาเลย
ผมยาวมาสวย
<laughs> ฮะ
ผมยาวมาแล้วสวย
ใคร อ้าวเหรอ
มาค่ะยาคูรับคนละครึ่งค่ะ
นี่ค่ะ ยาคูครับคนละครึ่งด้วยนะจ๊ะทุกคน โอเค เดี๋ยว Duangjai จะไปต่อนะคะ นี่โอ้ยอลังการมาก <laughs> ดูดีมีระดับอ่ะ
กล้องกล้องเขาแจ่มมากเลย
จริงเหรอ ดูดีมีระดับมาก ดู high class มากนะคะแต่ราคาเท่าเดิมนะคะ ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ราคาเท่าเดิมนะคะอ๋อแซนด์วิช
แซนด์วิชชิ้นละยี่สิบห้าบาท
ชิ้นละยี่สิบห้าบาทค่ะทุกคน แซนด์วิชชิ้นละยี่สิบห้าบาท เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปก่อนนะคะทุกคน โอ้อันนี้กบยัดไส้นะคะ เป็นร้านลูกชิ้นค่ะทุกคน โอ้ไม่ค่อยได้ทำคลิปตลาดนัดนานมากเลยวันนี้แบบถือโอกาสทำคลิปนะคะทุกคน เราจะได้มีคลิปไปลงนะคะ
คืออะไร
เราก็ถ่ายหน้าตัวเองนี่แหละ อืม ว่ากลัวคนอื่นเขาจะไม่อยากเข้ากล้องนะคะ เราก็ถ่ายวันนี้วันศุกร์นะคะ ของจะเยอะมากนะคะ ของเยอะจริงๆนะคะวันศุกร์เดี๋ยวถ้าเจออะไรที่น่าถ่าย เดี๋ยว Duangjai จะจอดถ่ายรูปนะคะทุกคน บรรยากาศก็ประมาณนี้เลยค่ะ คนเยอะอยู่นะ ผักสิบบาทนะคะผักสิบบาทจ้าโอ้เห็ดฟางโหเดินต่อเดินต่อ ยังไม่เจออะไรเด็ดๆ ฮัลโหล
ซื้อปลาแม่หน่อยลูก
โอ้ เดี๋ยวก่อนอะไรคะเนี่ยปลาตะเพียน
ปลาตะเพียน
How much How much
ห้าสิบบาทค่ะ ห้าสิบบาท
How much
ค่ะ
How much ห้าสิบอ๋อ
ห้าสิบช่วยซื้อ เออเอาไปแทงให้สวยนะ
อืม
แผ่หลังนะ
ปลาตะเพียน
ปลาตะเพียนจ้ะแผ่หลังแดดเดียว
ห้าสิบ ห้าสิบบาทนะคะทุกคนนี่
ใส่เยอะนะคะห้าสิบบาทเยอะด้วยเนี่ย
อืม
เยอะ
ใจปลาตะเพียนนะคะถุงละห้าสิบบาทถุงละห้าสิบบาทนะคะ นี่เยอะมากเลย ตัวโตๆเลยห้าสิบบาทห้าสิบบาท
เยอะด้วยค่ะกิโลกว่า
อืม